มันเจ็บคัก ย้อนคนที่เฮาหัก คือเฮ็ดกันได้ลงคอ ที่ให้เจ้าให้ไปก็หลายอยู่ มีเท่าใดก็โอนให้บ่ขาด ย้อนความหัก ความห่วงของไอ้เจ้าหูบ่ ย้อนว่าไอ้เฮ็ดให้ไอ้หลงมัก น้ำตาไอ้ชัดไหลออกมาย้อนเจ้า เสียดายเด้ ไอ้หมดไปกับเจ้าก็หลายแล้ว ตั้งแต่ก่อนก็บอกว่าฮักไอ้หลาย เป็นอย่างตอนนี้มาทำร้ายไอ้ได้ หรือว่าไอ้ดอกได้ง่ายๆซ้ำบ่เด้นาง